สวัสดีครับ เราก็พบเกม Solo Leveling Arise นะครับผมนะฮะก็ทำการเปิดบริการเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตามเพจต่างๆเนี่ยบอกว่าเป็น Soft Launcher นะก็คือเป็นประมาณแบบเป็น Early Access นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเราเล่นไปเนี่ยมันจะรีตัวละครไหมหรือตัวละครเราจะยังอยู่แต่ให้เล่นเนื้อเรื่องใหม่อันนี้ไม่ทราบนะเออก็เพจไม่เห็นลงอะไรลงแต่อ่ารีวนะผมลงแต่พวกแบบคลิปมินิอ่านะผมแบบลงไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมคล้ายๆ Genshin Impact นะฮะเราจะมีตัวละครหลักหนึ่งตัวแล้วก็มี support หรือตัวช่วยอีกสามตัวนะฮะแต่มันจะไม่เหมือนอ่าไม่เหมือนเกนชินนิดหนึ่งครับผมตรงที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเอามาลงเล่นก็ได้นะฮะสามารถเอามาปล่อยแค่ skill ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมนะอ่ะทีนี้เรามาดูครับผม นะฮะอ่ามาดูลักษณะของทีมก่อนละกันเนาะก่อนที่จะไปรู้ลึกของตัวละครนะผมอ่ามาดูการตั้งค่าทีมนะฮะอ่าอย่างทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นลูกพี่ทรงเนี่ย อ่า เขาเรียกนะเป็นตัวหลักอยู่แล้วแล้วก็มีเพื่อนอีกสามคนนะก็จะมีอ่าไอตัวจินโฮครับผมลืมชื่ออะไรก็ลืมชื่อแล้วนะฮะ นะผมมีพักจีฮินนะครับผมไม่พักฮีจินนะฮะนี่ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะนะก็เป็นพวกนี้เนี่ยคอยลงช่วยเหลือนะผมก็จะมันจะบอกธาตุแล้วก็บอกสายของมันนะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยอย่างไอจินโฮเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุแสงนะครับผมอ่าสาย tanker นะฮะอ่าตัวแท้งนั่นเองนะซึ่งเราจะดูหลักๆได้เลยตรงไหนนี่ก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะว่ามัน มันจะไปเก่งทางด้านไหนนะฮะแต่ก็เป็นรูปโล่อะนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าธาตุลมนะครับผมกระทาเวทเนี่ยผมอ่าน skill ได้ไม่ใช่ support แน่นอนนะเป็นเหมือนตัวเวทนะครับผมใช้เวทโจมตีนะฮะส่วน support เกมนี้จะมีรูปแบบเดียวนะผมคิดว่าน่าจะเป็นรูปหัวใจนะครับผมนี่คือ support นะฮะก็คืออ่าตัวนี้นะผมก็ลืมชื่อน้องเหมือนกันนะฮะนะผมนี่จะเป็นการลงลักษณะนี้นะฮะทีมสี่ตัวนะโดยมีอ่าลูกพี่ทรงเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งนะฮะ นะอ่าคนอาจจะงงนะผมทำไมเรียกลูกพี่ทรงนะฮะอ่ามันอาจจะเขียนว่าซองจินอูช่างนะครับผมแต่ตอนผมอ่านในหนังสือนะมันเขียนว่า S O N G นะผมเลยใส่คำว่าทรงนะครับผมนะฮะเพราะผมเจอพระเอกชื่อทรงเยอะมากกว่าชื่อซองนะ หมายถึงพวกในเกาหมายถึงพวกในซีรีส์เกาหลีนะฮะโอเคทีนี้เราจะมาดูที่ตัวละครนะครับผมนะอ่าตัวละครเราจะสามารถอัพ status ได้นะฮะเนี่ยค่า status เนี่ยอ่าตามเลเวลเราก็จะอัพขึ้นมานะฮะอ่าอัพ เดี๋ยวอัพแล้วก็อัพไปนะครับผมซึ่งอ่าใครอยากสายนัวก็ใส่ที่ความเร็วนะมันก็จะมีอ่าเพิ่มอัตรา cri กับอ่า damage critical นะพูดคืออ่าอัตรา cri กับ cri damage นั่นเองนะฮะถ้าเราอัพความไวก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะส่วนข้างบนเนี่ยพลังโจมตีเนาะแล้วก็พลังอันที่สองเนี่ยก็เป็นพลังป้องกันกับพลังชีวิตนะครับผมนะก็จริงๆไม่ต้องอัพไปเยอะมากแล้วครับผมเน้นที่ damage ก็โอเคนะฮะเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวละครอื่นมา heal แล้วก็มาเล่นแทนได้ในช่วงหนึ่งนะครับผมมันสามารถรับ damage แทนกันได้อยู่นะฮะ สติปัญญาเนี่ยก็มีการลด cooldown ก็เพิ่มเติมอ่าจำนวน max mana หรือ max พลังเวทนั่นเองนะครับผมทำให้ใช้ skill ได้ถี่ขึ้นนะฮะซึ่งผมเล่นมาเนี่ยอ่าลูกพี่ทรงแกก็ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่อง mana ขาดนะครับผมเดี๋ยวรอ อ่าช่วงเปลี่ยนคลาสเป็น Necromancer เนี่ยอาจจะเห็นผลนะว่าต้องอัพสติปัญญานะผมต้องลองลองเล่นให้ถึงก่อนนะน่าใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ประสาทสัมผัสเนี่ยความแม่นยำนะครับผมแม่นยำเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะอ่าทำให้ อ่า damage ขั้นต่ำที่สร้างศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คืออ่าถ้าเกิดเรา damage ถ้าเกิดเราแม่นยำต่ำเนี่ย damage ที่สร้างมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับผม หากเราแม่นยำสูงเนี่ยเราจะสร้าง damage ได้ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เท่ากันนะฮะสมมติอ่าเรามีต่ำเนี่ยอาจจะมีดอกสิบ ยี่สิบ สามสิบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอัพเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันก็จะได้เขาเรียกว่าค่า ดี พี เอส ที่สูงขึ้นมานะครับผมในการทำ damage นะนี่คือค่า status ที่เราอัพนะครับผม นะฮะ อ่าอะไรต่อดีก็ skill นะครับผม skill เนี่ยอ่าก็จะมาตามเลเวลตามคลาสที่เราเปลี่ยนไปนะฮะก็สามารถเลือกได้ครับผมว่าจะเอาแบบไหนนะเลือกมาเลยนะครับผมจะเอาแบบพุ่งแบบควงกินแบบอาณาเขตอย่างเงี้ยอ่าหรือจะแบบว่า อ่าเปลี่ยน ไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ครับผมเราเปลี่ยนตามความชอบนะชอบไหนก็ใช้ไปนะฮะส่วนตัวผมก็เน้นเข้าประชิดตัวอย่างเดียวนะฮะแต่ก็เดี๋ยวจะมีเปลี่ยน skill มั่งแหละเพราะว่าเห็นมันมีหนังสือไปเข้ามาเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนยิงไกลมั่งก็ดีนะครับผมนะฮะซึ่ง skill ที่เราใช้เนี่ยจะมี skill หนึ่งกับสองนะครับผมก็อ่ามีสอง skill นะแล้วก็มี ultimate skill อันนี้จะเป็นการเก็บเกจนะครับผมอ่าก็เก็บอ่าพอสมควรอยู่นะฮะนานนานอยู่นะใช้คำว่านานอยู่นะอ่าเก็บไปแล้วจะทำ damage นะช่วงมันกด ulti เนี่ยก็จะมี cutscene ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะก็ให้มันเท่ ขึ้นมาหน่อยนะครับผมสำหรับตัว ulti นะทีนี้ก็จะเป็นเรื่องอ่าคลาสครับผมนะฮะคลาสเนี่ยอ่าถ้าเกิดเราเล่นใหม่ๆเลยเนี่ยมันจะเป็นคลาสกุ๊กไก่นะครับผมก็คืออ่าลูกพี่ทรงเวอร์ชั่นอ่าผมบ๊อบนะครับผมผมบ๊อบแบบอ่าเป็นตัวละครกากๆที่เห็นตามนี้แหละพวกที่โดนแกล้งบ่อยๆนะครับผมนะฮะก็ทรงนั้นเลยนะครับผมทีนี้พอเล่นมาสักสักหน่อยเนี่ยน่าจะประมาณเลเวลห้ามั้งก็จะกลายเป็น assassin นะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนที่เลเวลสิบห้าเป็นอ่า Night Lord แล้วก็เป็น Necromancer แล้วก็เป็นทางด้านจักรพรรดิเงานะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลาสอาชีพนะพูดง่ายคือเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับผมก็ มี challenge มีอะไรเข้ามานะฮะ <coughs> โอเค ต่อมาก็เรื่องอาวุธนะครับผมนะฮะอาวุธเนี่ยเราสามารถใช้อะไรก็ได้ที่มันลิงที่มันขึ้นในนี่นะครับผมเราจะเปลี่ยนอ่าอะไรก็ได้นะอ่าปกติภาพจำของเราเนี่ยเห็นลูกพี่ทรงใช้มีดสั้นอยู่แล้วเนาะมันก็ชอบใช้อันนี้โชว์นะฮะอาจจะมีดาบฟ้าๆหน่อยที่ตามเนื้อเรื่องมันเคยใช้เคยใช้นะผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นดาบจริงๆหรือเปล่านะลืมละนะผมแต่ที่ติดตาเลยก็คือมีดสั้นเนาะเป็นอาวุธหลักพี่แกนะครับผมแต่เราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ปืนก็ได้ ดาบน้ำแข็งก็ได้ครับผมเป็นเคียวก็ได้ครับผมหรือจะใช้หนังสือเป็นผมก็ได้นะฮะอ่าไม่ต้องแปลกใจนะผมว่าทำผมถึงใช้เคียวนะครับผมอาวุธผิดถึงใช้หนังสือนะฮะคุณเทียบดูดิกิจกับหนังสือ damage มันต่างกันขนาดไหนอะ หกร้อยเก้าสิบห้านะครับผมนะฮะ นะแค่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมนะฮะแค่ตีธรรมดาก็เห็น damage ที่ต่างชั้นกันมากแล้วนะฮะ นะเพราะงั้นยังไงใส่ เอ เอส อาร์ ก็ดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเอา กดไม่ติดนะผมเอาซอสสองไม่เปิดนะฮะ อ่ะ ทีนี้ก็เป็นต่อมาก็คือเรื่อง Artifact นะครับผม Artifact เนี่ยก็จะเป็นชุดนะครับผมป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยแต่ผมยังไม่รู้ไปหาตรงไหนนะฮะอันนี้ก็คล้ายๆกับอ่าถ้าให้ยก พูดถึง Genshin Impact คุณก็จะเข้าใจเลยแหละนะครับผมเขา artifact เกมทั่วไปก็จะมีกันเยอะอยู่แล้วแหละเป็นชุดใส่เข้ามาเป็นเซต อ่าแล้วก็เพิ่มค่า status เข้าไปนะฮะซึ่งผมยังไม่มีนะ อ่าทีนี้นอกจากเราจะอัพตัวลูกพี่ทรงได้เราจะมาอัพ hunter ที่เป็น support เราได้นะผมอ่าก็จะดูอย่างตะลุงแขนเดียวนะฮะอ่าแรลลี่เอ้ยไม่ใช่นะอ่า อ่าแชงคูดนะครับผมนะแชงคูดนะอ่าแชงคูดบวก S นะครับผมตัวนี้ก็สามารถอัพได้ครับผมใส่ดาบให้เขาอัพดาบให้เขาเริ่มเร็วให้เขาอะไรเงี้ยนะสามารถทำตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็เนี่ยมี งานวิวัฒนาการนะคือการเปิดด้วยตัวซ้ำนะครับผมอันนี้ก็ปกติของเกมเนาะเกมทุกวันนี้กาชาก็เน้นเปิดตัวซ้ำเพื่อเพิ่มความโหดนี่เองนะครับผมนะก็เราก็สามารถใส่ทางด้านเลเวลวิวัฒนาการรวมถึงอาวุธเหมือนกันเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะกดผิดนะครับผมนะฮะแล้วก็ skill เนี่ย skill เราสามารถอัพได้นะครับผมนะแต่ก็อย่างว่าแหละมันคงต้องมีการปลดอะไรสักหน่อยแหละครับผมผมก็ดูแล้วยังไม่เปิดอะไรสักอย่างเลยนะฮะนี่เล่นมาได้เจนเวลสิบเอ็ดแล้วนะ นะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะก็ลงได้สามตัวเนาะก็ให้ลงตามความเหมาะสมนะเออเอาแท้งลงมารับ damage ในช่วงที่ อ่าลุกเจอพวกแบบสายกวนๆหน่อยแบบประมาณแบบอาจจะเป็นมอนบางตัวมันชอบกิน field ใหญ่ๆเนาะมีท่า burn ท่าอะไรเงี้ยแบบ burn ตลอดเวลาเนี่ยเออก็เอาไอ้อ่ายูจินโฮเนี่ยมารับก่อนนะฮะ นะก็ให้มัน อ๋อผมรู้แล้วยูจินโฮมันคือใครนะฮะผมเพิ่งนึกออกตอนผมทำคลิปนี่แหละมันคือเบ๊ <laughs> มันคือเบ๊พระเอกถ้าผมจะไม่ผิดนะ นะจินโฮเนี่ย นะฮะ อ่ะก็จบเรื่อง hunter เพื่อนเราไปนะครับผมก็จะมีเรื่องอ่ากาชานะเกมที่ชื่อว่าคัดเลือกนะครับผมอ่า banner แรกนะครับผมใน patch เท่าไหร่น่าจะ หนึ่งจุดศูนย์ มั้งนะก็เป็นทางด้านอ่าพี่ชเบจองอินนะฮะตัวนี้เนี่ยผมว่าอ่าใครก็ชอบอยู่แล้วนะครับผมนะแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะนะอย่างผมเนี่ยส่วนตัวเลยคือชอบชเบจองอินกับทางด้านชาแฮอินนะครับผมนะสองตัวนั้นคือต้องการนะแต่ผมก็เซ็งเหมือนกันนะว่าทำไมพี่แกมาตู้แรกนะไม่มีโอกาสได้เก็บเลย นะครับผมนะเพราะงั้นผมเปิดไปยี่สิบโลแล้วเนี่ย อ่าบอกว่ามีอัตราเพิ่มขึ้นหกสิบครั้งขึ้นไปเนี่ยจะการันตี เอส อาร์ แปดสิบครั้งนะครับผมมันการันตี เอส อาร์ นะแต่ไม่ได้บอกว่าจะได้มันหรือเปล่านะฮะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะเห็นไหม อัตรา drop มันเนี่ยเยอะจนแบบว่าอ่าหน้าปาดน้ำตานะฮะดูดิ <laughs> นะก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมันนะครับผมนะเราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่าส่วนตู้ถาวรเนี่ยเราก็สามารถเลือกของได้ครับผมการที่เราเลือกพวกตัวละครพวกนี้ลงมาเนี่ยอ่ามันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้นะฮะอ่าอย่าง อ่าเวลาออก เอ เอส อาร์ ที่เป็นตัวละครอะไรพวกนี้มันก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกเป็นตัวนั้นนะฮะแต่ถ้าหากไม่ใช่ก็จะเป็นอย่างอื่นแทนนะครับผมอาจจะเป็นอาวุธหรือเป็นอะไรก็ได้นะฮะ นะก็ อ่าค่อนข้างเกลืออยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าเอ้แต่ผมก็ไม่ถือว่าเกลือนะสำหรับตัวผมเองนะ ผมซัดไปสามสิบโลนะผมได้หนังสือเวทมาหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคหรือถ้ามันแค่สามสิบนะจะหลุดเป็นอะไรก็ช่างมันนะฮะใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ นี่เป็นตู้กาชาในตู้แรกนะครับผมตัวใช้ต่างกันนะมาดูที่ตู้กิจกรรมนะครับผมจะใช้เป็นการ์ดลุงนะครับผม เนี่ยสองร้อยห้าสิบเพชรม่วงๆต่อหนึ่งใบนะฮะ ส่วนตู้ธรรมดาเนี่ยจะเป็นตู้คล้ายๆกับอ่าไม่ไม่เขาควายก็รูปดาบปักโล่นะครับผมก็ราคาเท่ากันนะฮะ เนี่ยก็สามารถเอาเปิดได้นะฮะของพวกนี้เนี่ย ก็ช่วยเสริมพลังได้ขึ้นได้เยอะเลยนะฮะอ่าทีนี้จบจบเรื่องนั้นไปนะครับผมก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มันยังมันยังอยู่ลึกเกินไปที่จะต้องรู้นะครับผมมันค่อยๆเล่นไปนะฮะ นะทีนี้ก็จะเรื่องอ่า challenge หรือด่านต่างๆนะครับผมอ่ามันก็เหมือนจะง่ายนะ เรามาพูดถึงเรื่อง story ก่อนแล้วกันนะครับผมมันจะมี quest หลักนะครับผมนะฮะมี quest หลักก่อนเลยคืออ่า chapter หนึ่ง chapter สองอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็มีทางด้านเรียกว่า side quest แล้วกันเนาะก็คือ sub chapter นะครับผมก็คืออ่าเรื่องรองนะฮะ อ่าทุกๆอันที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะได้ทางด้านตั๋วนะ เห็นไหมเนี่ยมันว่าเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้สองตั๋วแล้วก็เคลียร์อ่า mission battle นะครับผม mission battle เนี่ยก็จะมีอ่า คะแนนต่างๆเนาะก็คือชนะหนึ่งร้อยห้าสิบวิอย่างเงี้ยอ่าชนะโดยมีพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ชนะโดยหลบขั้นสูงสองครั้งขึ้นไปนะคนเล่นในมือถืออาจจะหัวร้อนนะครับผมคนเล่นในคอมก็หัวร้อนเหมือนกันนะฮะเพราะงั้นก็หัวร้อนด้วยกันนะครับผมนะฮะ อ่าทีนี้ อ่าพอดูเรื่อง chapter หลักเสร็จก็มาดูที่ sub chapter นะครับผมก็เหมือนกัน นะฮะ sub chapter ตัวแรกเนี่ยเล่นง่ายนะครับผม นะ quest มันไม่ค่อยยาวแล้วก็รับของไวนะฮะมันก็มีแต่ quest คุยด้วยแต่ช่วงหลังมันเริ่มหนักนะครับผมนะเนี่ยดูสิ มันโอ้โหมันเริ่มด่านถึกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสู้ยาวเลยนะเห็นไหม เนี่ย sub story อันนี้เนี่ย sub chapter เนี่ยโอ้โหมันใส่ผมยับเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็ยากเลยนะอ่า ผมให้ยากที่สุดเลยเป็น quest นี้ครับผม อ่าเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะในนี่ตัวนี้นะฮะ จำไว้นะฮะไอ้ chapter สามนะฮะ sub sub chapter chapter สามนะฮะมาดูที่อ่าเลเวลสิบห้ามันนะครับผม ชนะการกำจัด monster สามสิบห้าตัวขึ้นไปผมบอกไว้ก่อนว่าคุณแทบจะต้องฆ่าทุกตัว ในนั้นด้วยมือตัวเองเลยนะฮะ บวกกับคุณจะมีคอมลงด้วยสามตัวพอนึกภาพออกไหม ลงสี่คนน่ะแล้วคุณมี bot อีกสามตัวน่ะคอยช่วยคุณตีมอนน่ะเออแล้วคุณต้องฆ่ามอนครบสามสิบห้าตัวขึ้นมาแล้วมอนดันนั้นน่ะผมว่ามันมีแค่สี่สิบตัว นะผมไม่มีโอกาสได้นับหรอกแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะมีแค่สี่สิบตัวอาจจะสี่สิบสอง สี่สิบสามน่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องฆ่าเกือบทั้งหมดเลยนะเออเพราะงั้นตอนนี้ยากนะครับผมผมรีไปประมาณสักสามครั้งได้ก็เริ่มหัวไฟแล้วครับผมนะฮะหัวไฟขึ้นมาหน่อยๆแต่ก็ดีที่ผ่านนะครับผมไฟก็เลยดับลงไปนะฮะก็ทุกวันนี้ก็เล่นมาอ่ะปัจจุบันนี้ก็เล่นมาถึงตอนนี้แล้วนะ chapter ห้านะเพิ่งปลดได้เพราะมันต้องการเลเวลสิบเอ็ดเพื่อการเล่นนะฮะแล้วดูสิชนะหนึ่งร้อยห้าสิบวิเลือดสูงขึ้นแล้วผมก็ชนะด้วย hunter ธาตุน้ำหนึ่งคนนะฮะ นะอ๋อแต่ทีมโดยการใช้ support hunter ธาตุน้ำหนึ่งคนก็ไม่เป็นไรอันนี้ชิวๆนะครับผมนะตัวฮิวเรามันก็เป็นธาตุน้ำอยู่แล้วนี่ก็เป็นเรื่อง story หลักนะครับผมทีนี้ห้องบันทึก hunter นะฮะ อ่าอย่างอันแรกเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเลือกไงนะก็เห็นมีแค่อ่าจูฮีนะครับผมมาให้เล่นนะฮะก็กดเล่นในเรื่องไปครับผมเมื่อเล่นในเรื่องเนี่ยก็จะมีการเข้าไปสู้มอนเราสามารถกด auto ให้มันตีเองได้เลยครับผมนะฮะเป็นการช่วยในระดับหนึ่งเลยนะไม่ให้น่าเบื่อนะคือไม่ต้องคุมเดินตีมอนเองอ่ะคุณกด auto แล้วมันเดินตีเองเลยครับผมตามในเรื่องนะฮะเมื่อคุณเล่นผ่านคุณได้ทางด้านเพชรทีละห้าสิบ ห้าสิบนะทีนี้อันนี้ถือว่าคุ้มนะฮะ เล่นผ่านเนี่ยก็เออถือว่าได้แต้มเยอะเลยแล้วก็มีการใช้นะอ่าเมื่อ login นะครับผมจะเติมกุญแจให้วันละหนึ่งดอกทุกวันนะวันแรกให้มาสามดอกนะครับผมเพราะงั้นในวันแรกเนี่ยทุกคนควรจะเล่นให้หมดนะครับผมนะหรือไม่หมดก็ได้นะฮะแล้วแต่คุณนะแต่อย่างน้อยให้มันอ่าทิ้งสล็อตไว้ให้มันเหลือเป็นสองทับสามเสมอนะเพื่อรอรับกุญแจมันต่อมานะผมถ้าตามที่มันบอกนะก็คือ login ปั๊บได้กุญแจวันละดอกนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ได้อะไรไปผมก็ลืมแล้วแต่แน่นอนได้เพชรนะครับผมนะ อ่ะวันนี้มาต่อกันที่อ่า gate นะผม gate โตะนะครับผมอ่า gate เนี่ยมันจะนับตามเลเวลเราเนาะเราสามารถอัพเลเวลอ่า rank gate ตามเลเวลเราได้เนี่ยอย่างผมก็อยู่ที่ rank E rank D ใช่ไหมอ่าเมื่อคุณกดเข้าไปซัดกับ gate เนี่ยซัดตุ๊บตับตุ๊บตับเสร็จเนี่ยคุณก็ส่งไปสำรวจที่ gate เมื่อคุณเคลียร์ gate เสร็จปั๊บเนี่ยครบสาม gate ครับผม mission มันจะเสร็จเห็นไหมสามารถรับได้เมื่อเคลียร์ gate สามครั้งนะครับผมเมื่อ mission เสร็จปั๊บคุณจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็คือเป็น อี เอ็กซ์ พี ของอ่าลูกพี่ทรงนะฮะทำให้ตัวละครหลักเราเนี่ยเลเวลสูงขึ้นเร็วขึ้นนะฮะซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นอ่า ช่วงกิจกรรมเลยเพราะงั้นแนะนำทำให้เสร็จในวันแรกนะครับผมให้มันหมดเท่าที่จะทำได้นะฮะเพราะงั้นก็อาจจะลืมไปทำกันนะหากใครดูถึงตอนนี้นะครับผมนะ อ่าเหลืออะไรให้พูดอีกก็ที่เหลือผมก็ยังไม่ได้ปลดเนาะนะทีนี้ครับผมอ่าเหลืออะไรอีกล่ะ คัดเลือกอาวุธร้านค้าผลงาน mission ตั้งค่าทีมผลิตทีมขุดเจาะใช่ไหมออกอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมอ๋ออย่าลืมว่าผมโหมดฝึกสอนเนี่ยคุณสามารถกดเข้ามาแล้วกดตึ๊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 ดเลื่อนไปเรื่อยนะผมเมื่อคุณเลื่อนผ่านหนึ่งอันเนี่ยคุณได้ทีละสิบ สิบม่วงๆนะครับผมมันเรียกว่าอะไรเนาะอันนี้เนี่ยหินเวสกัดนะผมอ่าพูดง่ายๆคือได้แต้มกาชานี่เองนะฮะก็มันก็จะเยอะนะช่วงแรกนะคุณอาจจะตั้งกดอยู่ประมาณสัก สองสาม นาทีนะฮะเพราะงั้นก็ทยอยกดทยอยกดนะอย่าให้มันดองเยอะนะผมมันจะนานมากในการกดนะฮะ นะอ่ะเหลืออะไรอีกอ่าพวก challenge mission ผลงานสมุดภาพเนี่ย ให้พูดรวมๆเลยมันคือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เสร็จตามเป้าหมายมันแล้วก็รับรางวัลนะครับผมเพราะงั้นผมว่าไม่จำเป็นต้องรู้เยอะนะครับผมเพราะงั้นดูสมุดภาพเป็นตัวอย่างนะอาจจะมีการสะสมอาวุธคุณกาชามาได้อาวุธเพิ่มก็กดรับไปครับผมก็จะได้รางวัลมาเนาะ เนี่ยคุณมีการเล่นแล้วก็ได้ของได้อะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยอย่างเปิดตัวละครได้ตัวละครใหม่ๆขึ้นมาคุณก็จะได้แบบว่าอ่าเรียกอะไรนะรางวัลแบบพบเจอครั้งแรกเนี้ยกดแล้วก็ได้เพชรนะครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับผมน่าจะเห็นเอาซีวินเงาเท่เนาะอันนี้ดาบคู่ที่ผมไม่เคยเห็นเลยคนนี้มันไข่วะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นในอนิเมะเลยอะแต่ผมมันไม่ผมพูดผิดไอ้มังงะเลยอะ ในมันฮวาเลยอะมันใครเนี่ย แต่พี่แท้งอีกิจแล้วก็ไอออนเนี่ยผมเคยเห็นอยู่ แล้วก็ไอพี่มดแกหายไปไหนเนี่ย <laughs> ยังไม่อัพนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ อ่าวันแรกในการเล่น Solo Leveling Arise นะครับผมนะฮะก็ใครขยันก็จะไปไวนะครับผมใครไม่ขยันก็ ก็จะตามคนอื่นหน่อยแต่ไม่เป็นมีปัญหานะเกมนี้มันจากที่ผมดูเนี่ยมันเล่นคนเดียวนะมันเหมือน Genshin Impact อะแต่จะมีอันดับให้ดูอยู่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันก็มีอันดับ ให้ดูว่าเออคนเคลียร์อ่าถ้วยรางวัลไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยอย่างไอ้ที่หนึ่งเนี่ยมันเอาอะไรเล่นเนาะเนี่ย <laughs> มันมันไวจังเลยนะฮะก็สิบแปดแล้วอะคิดดูดิโอ้โห อย่างไวนะครับผมนะผมเพิ่งเคลียร์ได้หกสิบห้าถ้วยเองมันไปร้อยยี่สิบสามแล้วอะครึ่งหนึ่งของผมนะฮะ ข้างบนนี่น่าจะ อาจจะไม่ผมไม่ได้ว่าเรื่องเติมหรอกนะฮะอาจจะมีการเติมเปิดตัวละครให้มันเล่นง่ายขึ้นหน่อยแล้วก็พวกนี้อาจจะเล่นเก่งอยู่แล้วแล้วก็เคลียร์ไวนะฮะซึ่งเซิร์ฟเปิดช่วงแรกเนี่ยก็จะติดรูปโหลดรูปอะไรอยู่พอสมควรนะ เอาโอเคผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันในครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม